อะไร ร้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีในช่วงเช้าๆนะคะ อ่า วันนี้ก็มาดูอาการแบงค์นะคะ ตกมันในรอบแรกของปีนี้นะคะ ตกมันได้สองวันนี้แล้วนะคะ ตกมันต้อนรับปีใหม่เลย ตอนนี้พ่อก็เข้าทำความสะอาดนะคะ เป็นยังไงบ้างแบงค์ อาการปกติไหมลูก <laughs>
เสียงน่าจะ
อาการ อาการปกติก็คือกินปกติอยู่นะคะ กินปกติดีอยู่ น้ำมันเป็นไงน้ำมันไหลดีไหม
ไหลดี
ไหลอาบแก้ม <laughs> ไหลดีมากนะคะน้ำมัน ไหลอาบแก้มเลย ช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะเหมือนจะหนาวหนาวมาอีกแล้วนะคะ สงสัยจะหนาวอีกรอบแล้วมั้งนี่ สวัสดีครับแม่แม่ยัง หืม สวัสดีครับหน่อยลูก แบงค์ ฟังกันรู้เรื่องไหมเนาะตอนนี้
ฟังบ่สนใจแน่นอน
<laughs> น้ำมันก็ไหลอาบทั้งแก้มทั้งสองข้างเลยนะคะ
มันย้อนแสง แล้วมันก็เลย อุ้ย
ป้าเบนอยู่ทางโน้น ก็ยัง กินปกติดีทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ยังไม่มีท่าทีว่า จะจะทำใส่พ่อควานนะคะ แม่ควานก็เอาน้ำเอาหญ้าให้กินได้อยู่ตอนนี้ <laughs> อาการตกมันของแบงค์นี่ยังไม่ถือว่า เข้าขั้นรุนแรง อาจเป็นเพราะว่าแบงค์นี่ยังยังเด็กอยู่นะคะ ยังเด็กอยู่ แต่เราก็ไม่ประมาทนะคะ ต้องระวังไว้ทุกวินาทีเลย โอ้วันนี้ทำไมขยะเยอะแท้แบงค์ กินเยอะบ่เมื่อคืนนี่ รอดูนะคะว่ารอบนี้จะประมาณสักกี่วันนะคะ ก็ได้วันที่สองแล้ววันนี้ น่าจะประมาณสัก สองอาทิตย์นะคะคิดคิดว่าประมาณสองอาทิตย์ ก็คงจะยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ น้ำมันก็ไหลออกดีอยู่ ไงแบงค์เอ้ย ถ้าน้ำมันไหลดีนี่ก็ดีนะคะ จะไม่ทำให้เขาปวดหัวนะคะ แต่ถ้าน้ำมันไม่ไหลนี่ โอ้โห แบบนั้นนี่ไม่ดี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตอาการของแบงค์นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ